มือไปรอแล้วร้องแล้ว
จึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา A2N Channel นะคะ ใครผ่านมาแถวนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องเรายังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ ว่างก็ถ่าย คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
พวกเรา A
พวกเรา A 2 N Channel
วันนี้มาเล่นบิงโกกันไหมบิงโกเนี่ยเขาเป็นแบบดึงนะเห็นปะเขาจะออกมาอย่างนี้นะ อ่ะเราเลือกก่อนว่าเราจะเอาสีอะไร ใบเนี้ยเขามีสองด้านนะทุกคนอ่ะมีแปดใบนะคะเอาสีเหลืองหรือสีแดง
สีแดง
อ่ะสีแดงนะคะ
Okay.
อ่า โอเค ต้องมีคนสับคนหนึ่งนะทุกคน อ่ะ มา
อย่าเอามือไปรอ
มาวางตรงกลางนะคะ ใครเต็มก่อนชนะนะ
อย่าเอามือ
หนึ่ง สองสามมีกวางกับหมวกนะคะ
ดีอ่ะ
แล้วก็พระอาทิตย์
เอา เดี๋ยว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 อ่ะ
อ่า ไม่มีใครมีเลย ถ้าไม่มีอย่างนี้เราก็เก็บนะคะ ทุกคน แล้วก็ดึงใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ใครเต็มชนะ รถไฟกับปลา อ่า ไม่มีนะ เห็นไหมคะมันเขาไม่ใช่ว่าจะมีทุกอันนะทุกคนนาฬิกากับทีเล็ก
มีหวี มีเทล เรส
แก้วน้ำ
แอปเปิล โดนันดัก
เป็ด อุ้ยนวัได้หลายอันน่ะ อ่า ไม่มี คือไม่มีก็แยกออกไปนะทุกคนแยกออกไปนะ
เราได้มีแคนดี้
อ่า จึงผี
แคท
อ่า พี่พูดก่อน พี่พูดก่อน
โอ้ รอไปหยิบก่อน
นี่คุณแม่ก็มีแคทเห็นไหมคุณแม่ยังไม่เอาเลย
รอไปหยิบก่อนโกง
อ่านะอย่างนี้นะเอามองไว้มองไว้ จึง
เดี๋ยว
แพนด้า
แพนด้า star โอเค
สตาร์ด้วย
อ่ะ star ด้วย อุ้ยตอนนี้คือดาดาเขาสี่แล้วนะทุกคนเห็นไหมนาวาสามคุณแม่ น้อยกว่าเพื่อนเลยหนึ่งอ่ะนะหนึ่งสองสาม
อย่าเอามือไปรอสิ
จึงฟุต
ฟูดเคส
ไม่มีฟุตเอาไปทำไม
อ้าว
เคสฟู
ไม่มียังเอาอีกหนึ่งสองสาม
งง สมายโฮมเฮาสมายโฮม
เฮา เอ้า นาวาเอาไปหมดเลยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะนาวาหัวเราะสะใจอีกแล้วนะ เอาคุณแม่ได้อันเดียวแอปเปิลกับผี
เบิร์ด
นก ขนมเค้กเฮ้ยนาวาเหลือสองคนเฮ้ยนาวาลุ้นมากนาวาลุ้นมากนาวาเหลือสองแม่ได้แล้วแม่ได้แล้ว
มา
บอลกับ
โอ้บอลอีกแล
เอ้ย cat ไม่มีไม่มีแม่ไม่ได้สามแล้วทุกคนหนอน
้ว
วอร์ม
กับนกคู่
อ๋อ
อุ้ยนาวานาวาเหลือนาวาเหลือเท่าไหร่เหลือสอง
อ๋อไม่ได้เลยอ่ะ
นาดาเหลือสองคุณแม่เหลือบานเลยสมัย
และปิดยังทำไม
อ่ะคุณแม่
ทีเร็กอุ้ยสองอันเลย
ทรี
ใครไม่มีใครอุ้ยคุณแม่เหลือสามนาวาเหลือหนึ่ง
เราเหลืออันเดียว
นาดาเหลือสองเฮ้ยไม่ซ้ำกันเลยนะเห็นไหมทุกคนคือตอนเนี้ยจะอยู่จะอยู่ที่ว่าใครอันไหนจะออกก่อนนะ
พี่โอไม่ออกเลย
เพราะว่าตอนเนี้ยไม่ซ้ำเลยใช่ไหมหนึ่งสองสาม
จ้ะ ทำไม
สมายอุ้ยนาดาเหลือหนึ่งนะนาวาเหลือหนึ่งคุณแม่เหลือสามไม่ซ้ำกันเลยนะเฮา
ไม่พกกับซองได้ไหม
Okay.
อุ้ยคุณแม่เหลือสอ่งต้นไม้เอ้ยคุณแม่ก็เหลือหนึ่งอุ๊ยตอนนี้ทุกคนลุ้นมากกลุ้นมาก
แม
คุณแม่เหลือ star หนึ่งนะ นาวาเหลือ bunny หนึ่งแล้วก็นาดาเหลือโยโย่หนึ่งนะคนละอันว่าเอาเป็นของใครนะหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะหนึ่งลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะให้ดูหน้านาวาดาดาชีวิตกลัวการแพ้พ่ายหนึ่งสองสาม
เราไม่อาบน้ำกันแล้ว ไม่เอามือไปรอแล้วเรา
จึง แล้ว
Okay.
นาดาได้ไปนะโยโย่นะค
โยโย่
นาดามีโอกาสออกเยอะเพราะโยโย่ไม่ออกเลยอ่ะ
ะ อ่ะต่อไปเหลือคุณแม่กับนานาวานะ ก็คือ star กับ bunny นะหนึ่งสองสาม
ก็พี่ได้ไปตั้งแต่ยี่สิบ
บันนี่
ว้า ยนาวาได้นะคะ
นาวา
เป็นคุณแม่อ่ะสุดท้าย
รอเดี๋ยวน่าจะได้อยู่หรอก
โอเค จบแล้วเกมนี้สนุกไหมสนุกไหมคะ
นาวา สนุก
สนุกนะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันเกมหน้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
Okay.